สวัสดีค่ะ พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะว่าจะเห็นไหมเนาะ เพราะว่า มีความรู้สึก <laughs> หน้าจอโทรศัพท์มืดนะ ตรงนี้นะคะ อุทยานแห่งชาติ เขากะโหลกนะคะ ชายหาดปากน้ำปานนะคะ ตรงนี้เนาะที่เด็กๆเขาจะเล่นน้ำนะคะ เขาก็จะมาเล่นกันที่นี่เนาะ ก็จะมาเล่นกันที่นี่ ส่วนตรงที่พี่อ้อยไปถ่ายเมื่อวานตรงนั้นเล่นน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นหน้าที่พักเนาะ เขาก็จะทำเขื่อนทำอะไรไว้ ตรงนี้จะเป็นเรือที่เขาไปไดหมึก ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกไปไดหมึก นี่ตอนกลางวันก็มีคนออกไปนะคะ มีคนออกไปเหมือนเดิมเนาะ พี่อ้อยเห็นสะท้อนกลับมาหาพี่อ้อยเองข้างหลัง <laughs> เลยไม่แน่ใจเลยว่าข้างหน้าจะเห็นทะเลไหม เห็นเนาะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่เห็นลำไร เดี๋ยวต้องแล้วเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่าย